โอเคนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างกับดักธนูไฟนะฮะ ก็จะเป็นกับดักรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะ ก็จะเป็นกับดักที่ร้ายแรงมากนะ ก็สามารถไปแกล้งเพื่อนสนุกสนุกกันได้นะ แล้วก็สามารถเอาไปตกแต่งกันได้นะ ถ้าว่าใครอยากตกแต่งแบบเป็นกับดักให้เพื่อนนะ ก็สามารถล่อของมีค่าได้นะ อย่างผมนะ ผมล่อของมีค่าอย่างเช่นแอปเปิลทอง enchant นะฮะ ก็ผมจะทำเป็นตัวอย่างนี้เลยนะ โอเคนะ วิธีการทำก็อันนี้ก็ ให้กรุณาใช้บล็อกใดก็ได้นะ อ่ะ บล็อกนี้นะ นะฮะ ใช้บล็อกใดก็ได้นะ สมมุติผมจะเอาบล็อก อิฐบล็อกนะฮะ เอาอิฐดีกว่าเท่ๆนะ <coughs> อิฐนะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องมีนะ แล้วก็หินแดง นะ แล้วก็ คันโยก แล้วก็ เพลิง แล้วก็อะไรอะ โอ้เพลิงหินแดงนะฮะ โอเค แล้วก็ เครื่องยิงนะฮะ แล้วก็ยังไงต่อ จะไม่ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงคิดก่อน นะ เดี๋ยวลองสร้างกันไปเรื่อยๆก่อน สร้างไปเรื่อยๆก่อนกันแล้วกันนะ ให้เรานะวาง อ้าว ทุบทำไมเนี้ย บล็อกยากอีก โอเคนะ แล้ว ให้เรานะวาง ให้เราวางบล็อกไป2บล็อกนะ วาง2บล็อกเว้นไปบล็อกหนึ่งนะฮะ เว้นบล็อกล่างไว้ เว้นบล็อกล่างไว้บล็อกหนึ่งนะฮะ แล้วก็กรุณาวาง คบเพลิงหินแดงนะฮะ โอเค วางอย่างนี้นะ วางท้าย2อันนะฮะ แล้วก็นะ ถ้าว่าใครอยากเอายิงด้านไหนนะ ก็สามารถทำกันได้นะ อันนี้สมมุตินะ ผมจะไป เป็นด้านนี้นะ โอเค ให้เราวาง3อัน พอ3อันปุ๊บ จะวางด้านไหนนะ ให้เรานะวางอีกอันนึงนะ แล้วก็ บล็อกอิฐที่เราเลือกนะฮะ โอเค แล้วก็ บล็อก แล้วก็เครื่องยิงนะ โอเค เอาเมื่อกี้หูแววนี่นะ แล้วก็ให้เราตกแต่งกันนิดนึงนะฮะ จะง่ายสวยงามดีนะฮะ โอเค แล้วก็ ตรงนี้วางไปเถอะ นะแล้วก็เอา นะ1 2 3นะ วางอย่างนี้นะปึ๊บ 1เอา1 2 3นะวางประมาณนี้แล้วนะ ก็แล้วก็ให้กรุณานะ ไงต่อ ก็วาง ก็ วางอย่างนี้นะ วางปิดไว้นะข้างนี้ก็ปิดไว้นะ ด้านหลังด้วยเอา ด้านหลังโอเค นะมันก็จะ
ได้ประมาณนี้
ให้เราใส่สวิตช์ไปนะ ก็วางบล็อก วางหินแดงนะข้างบนฮะแล้วก็ นี่นะมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมให้เรานะกดสวิตช์ไปหนึ่งครั้งตึ๊บ โอเคมันก็จะหยุดการทำงานนะโอเค แล้วมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะฮะ ส่วนเนี่ยหินแดงมันก็จะมีแบบไฟเชื่อมต่อกันอยู่นะส่วน คบเพลิง หินแดงนะคบเพลิงหินแดงเนี่ยมันก็จะหยุดการทำงานนะฮะก็ แล้วก็ให้เรานะมันจะได้ประมาณนี้แล้วนะให้เราวาง ตรงนี้เหลือไว้นะ ก็สามารถให้เราตกแต่งอะไรก็ได้ตรงนี้นะ อันนี้ผมไม่ตกแต่งนะแล้วก็วางบล็อกเข้าไว้นะ ก็ไม่ให้ใครรู้นะโอเค เดี๋ยวไว้อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้เลยนะฮะ วางตามผมนะจะงั้นไม่มีใครรู้นะว่าเป็นยังไงอะไรไงนะ โอเควางอย่างนี้นะ ก็โอ้ยโต ก็เอา อีกแล้ว นะแล้วก็ให้เราวางตรงตึ๊บ นะแล้วก็ วางปิดไว้นะ ว่าใครจะวางเชื่อมต่อกับบ้านก็สามารถวางกันได้นะฮะ โอเค ตึ๊บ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  โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้แล้วเนาะ หาบล็อก
ไว้ นะฮะ
ก็
มันจะได้ประมาณนี้ นะ
ให้เรานะเหลือสวิตช์ไว้แล้วก็
วางหลังคา
ส่วนตรงนี้ไม่
ต้องวาง
นะ โอเควางไปวาง ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บเอา ไปวางตรงไหนเนี่ย เอาไม่ได้วางตรงไหนนะ นะฮะก็เราก็ให้เราวางบล็อกปิดเป็นหลังคาไว้นะฮะ พอเสร็จนะฮะแล้วก็หาบล็อกอะไรแบนๆนะ ก็วางต่อตรงนี้ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ก็นะ ให้เราวางตรงนี้โอเค แล้วก็มันจะเหลือประมาณนี้นะ โอเค เหลือประมาณนี้แล้วนะฮะ ให้เรา วางลาวาลงไปนะ โอเคเดี๋ยวผมขอลาวาแป๊บนึงนะ วางลงไปตึ๊บ โอเคนี้ นะพอเสร็จปุ๊บนะ เอาทำไมลาวามันไม่ไหลลงเนี่ยโอเค ไหลลงเรียบร้อยแล้วนะ ก็ให้เราหาบล็อก
อะไรก็ได้นะ
ที่มันแบนๆมานะ นี้สมมติผมเอาแผ่นไม้เอาไงเดียว แผ่นไม้อิฐนะฮะ แผ่นอิฐ ดีกว่าแผ่นอิฐนะฮะ ก็ให้เราวางปิดเลยนะ อาจจะวางไม่ค่อยถนัดหน่อยนะ แต่ว่าเราจะต้องวางนะเติบ วางเลยนะฮะเติบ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  อ้าว เติบ แล้วก็วางอีกนะปิดเป็นหลังคานะ วางประมาณนี้ด้วยฮะโอเค นะฮะแล้วก็วาง เติบเติบ นะฮะแล้วก็วางอย่างนี้ นะฮะมันก็ จะได้อย่างนี้แล้วนะฮะ ประมาณนี้นะโอเค ทุบบล็อกตรงนี้ออกนะ เอาละ นะเดี๋ยวสักครู่นะเพราะว่าเนื่องจากว่าน้องผมเรียก นะก็กลับมาว่ากันต่อกันเลยนะฮะพอวันตรงนี้เสร็จแล้วนะก็ เราสามารถตกแต่งแบบไหนก็ได้นะอย่างเช่นนะผมจะตกแต่งแบบใช้ของ นะโอเคกรอบสิ่งของ แล้วก็บล็อกดำนะแล้วก็ใช้ของมีค่านะ อย่างเช่น อะไรอะไดมอนด์นะฮะ แล้วก็วางไป เดี๋ยวผมจะวางอย่างนี้ก่อน ตึ๊บนะฮะแล้วก็อันนี้ผมจะตกแต่งกันนะ แล้วผมจะ บล็อกดำตกแต่งนะฮะโอเค โอเคนะแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะแล้วก็ให้เราใช้กรอบสิ่งของนะแล้วก็วางของมีค่านะ พอวางของมีค่าเสร็จนะแล้วก็วางลูกปักธนูเลยนะฮะ เนี่ยลูกธนู นะวางไปเข้าไปตึ๊บ แล้วก็เอาธนูนะเสียบเข้าไป แล้วก่อนนะรอ ตึ๊บ ฮะโอเคพอเสร็จปุ๊บ นะฮะ มา เลยนะ โอเค3 2 1เปิดสวิตช์กันแล้วนะ เนี่ยมันก็จะเป็นธนูไฟอย่างนี้นะ อ่ะเดี๋ยวขอไปปิดก่อน เดี๋ยวลูกธนูหมด ซวยเลยทีนี้นะ เดี๋ยวลูกปัดธนูหมดซวย เลย โอเคนะกับดักอย่างนี้ก็สามารถไปล่อเพื่อนกันได้นะ โอเค กับดักอย่างนี้นะ ก็สามารถไปล่อเพื่อนกันได้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share แล้วก็ Subscribe Channel ผมเลยนะ ก็สำหรับใครที่อยากทดลองอันนี้นะ ระบบก็เหมือนกัน
ฮะ
แค่เราเสียบธนูเข้าไปนั่นเองฮะ แค่นี้นะ ก็สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาผู้ชมทุกท่านกันไปก่อน สวัสดีครับ